สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่างบุ๋มบ้านดอนนะครับ หลังจากเลิกงาน หน่อไม้ออกหลายครับพี่น้อง ออกมากับแม่บ้าน มาเก็บ สิไปเฮ็ดอัน หน่อไม้ดองไว้พี่น้อง หลายอยู่ครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ หน่อไม้กำลังออกหลาย มีแต่หน่องามๆหน่อใหญ่ๆพี่น้อง แต่หน่อใหญ่ๆครับ เดี๋ยวไปฟังทางพุ่นครับ ช่างบุ๋มปลูกไว้บ่หลายกอครับพี่น้อง อันนี้ <laughs> ของพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าเพิ่นมาปลูกไว้นะครับ ถือว่าดกเลยเด้อครับพี่น้อง เนาะอันนี้ช่างบุ๋มตัดไปแล้ว มีหนึ่งสองสาม สี่ห้า สี่ห้าหน่อนะครับ หน่อกำลังใหญ่ครับ หน่อส่ำนี้ช่างบุ๋มบ่ทันได้ เอาเนาะครับ ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มนะครับหน่อไม้ ดองหน่อไม้ส้มครับสิไปนึ่งไว้ อันนี้ เผลอแป๊บเดียวพี่น้อง ปล่อยมันยาวโพด ครับบรรยากาศยามแลงครับ หลังจากที่เอามันนาออกแล้ว บ้านเขาเขากำลังงามพี่น้อง บ่ค่อยได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ ก็ มาเอาหน่อไม้เนาะครับพี่น้อง แม่บ้านกำลังปอกปอกคาหม้องเลยครับพี่น้อง แม่บ้านว่าจั่งบ่ได้เก็บ เปลือก ครับผม ข้าวหว่านก็ถือถือว่าโอเคเดะครับพี่น้อง นี่แหละครับประโยชน์ของมันนา เบิ่งไว้เด้อพี่น้อง เขียวงามครับ เพราะว่ามันนามันมันกินบ่เบิดอยู่แล้วพี่น้อง ก็ส่ำรองพื้น หว่านข้าวครับ เราก็บ่ได้ รองพื้น ตอนเราหว่านข้าว ประโยชน์ก็สองต่อครับ
สับเอา
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ